รอชมเอกนิษฐ์เตรียมลุยอุราวะหลังโค้ชสกอร์ซ่าชอบ จับตาเจลีกเลก2สุภโชคโอกาสมากขึ้น มีคนไปเพิ่มเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรนเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม เพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือกทานนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับไปพูดถึงเรื่องของนักเตะไทยคนต่อไป ที่กำลังจะได้ไปลุยฟุตบอลเจลีกในช่วงเลกที่ 2 กันหน่อยนะครับ ตอนนี้กระแสข่าวเนี่ยออกมาหนักมากนะครับ ก็คือเป็นบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจากเมืองทองยูไนเต็ดที่มีข่าวว่ากำลังจะได้ไปค้าแข่งกับอุราวะเรดเดมอนในช่วงเจลีกเลกที่ 2 ส่วนจะไปด้วยสัญญาแบบไหน เดี๋ยวรอติดตาม แต่ผมเชื่อว่าดีลนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว เอกนิษฐ์เตรียมได้ไปลุยเจลีกนะครับ หลังจากล่าสุดเอกนิษฐ์กลับมาเรียกได้ว่าฟิตซ้อมร่างกายตัวเองแล้วที่เมืองทองนะครับ หลังจากได้พักไป คือบุ๊กเนี่ยพักน้อยมากนะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลอย่างเมืองทองเนี่ยเขาก็ไปฝึกซ้อมกับอุราวะเลย แล้วซ้อมอย่างหนักแบบโคตรหนักแบบเจลีกเลยอ่ะ2 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ได้มีเวลาพักประมาณ 1 สัปดาห์ แล้วก็กลับมาเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ซึ่งตัวเอกนิษฐ์ก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับ คืออย่างที่ผมได้ไปเกาะติด บุ๊กเตอร์เท่ไปฝึกซ้อมกับอุราวะเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นจุดสำคัญนะ คือทั้ง 3 คนน่ะไม่ได้แค่ฝึกซ้อมมันเหมือนเป็นการไป ทดสอบฝีเท้าในตัวครับคุณผู้ชม เพราะว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเขาได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอุราวะ ทุก session ที่ทีมชุดใหญ่เขาซ้อมกัน ทั้ง 3 คนได้ไปร่วมและได้ไปซ้อมหมด อุ่นเครื่องก็ได้ลงสนามนะครับ ได้ลงเล่นเกมร่วมกับอิวานามิ อินุไก โมเบิร์ก ชักอะไรพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ลงแท็กติกด้วยนะครับ คือเวลาจะไปแข่งนัดไหนอุราวะเขาจะมีการซ้อมแท็กติกก่อนแข่ง ทั้ง 3 คนก็มีส่วนร่วม และอย่างที่บอกว่าโอ้โหไปซ้อมต้อง 2 สัปดาห์ ก็มีความผูกพันนะครับ นักเตะอุราวะก็เรียกว่าเปิดรับทั้ง 3 คน โชก็พาทั้ง 3 คนไปกินข้าว และคนที่ตอนนั้นนะตอนนั้นน่ะที่แบบเข้าตามากที่สุดก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยได้รับคำชมจากโค้ชสกอร์ซ่ามากๆนะ แล้วก็หลังจากการฝึกซ้อม session สุดท้ายเนี่ยสกอร์ซ่าเรียกเอกนิษฐ์ปัญญาไปคุยเดี่ยวเลยอ่ะไปคุยร่วมๆ 20 นาทีได้นะครับ เกี่ยวกับสไตล์ของเอกนิษฐ์ว่าเป็นนักเตะที่มีความพิเศษในตัว รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วเขาก็บอกว่ามีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันมันก็เป็นที่มาตั้งแต่ตอนนั้นแหละและประกอบกับว่าเหมือนว่าสกอร์ซ่าเขาถูกใจเอกนิษฐ์จริงๆนะครับก็มีการพูดคุยกันกับทั้ง2สโมสรเมืองทองแล้วก็อุราวะสุดท้ายเอกนิษฐ์ก็มีโอกาสได้ไปลุยเจลีก แน่นอนในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้แหละก็รอติดตามนะครับคืออย่างที่บอกว่าคืออุราวะเนี่ย เขาไม่ค่อยมีนักเตะประเภท playmaker ในทีมนะตอนนี้ถ้าใครไปสังเกตนะครับไอ้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่บุ๊กเล่นเนี่ยมันจะมีเนี่ย ไคโตะยาสุอิที่เล่นอยู่ณปัจจุบันก็จะเป็นประเภทแบบขยันทุ่มเทอันนี้เป็นตัวจริง แล้วก็จะมีอาโยชิโอโคอิซึมิที่เบอร์8ที่ก็มีโอกาสได้สอดแทรกบ้าง นอกนั้นก็จะเป็นประเภทกองกลางตัว holding กองกลางขยันเนี่ยอย่างอาซึกิอิโตะเคนอิวาโอะไคชิบาโตะนะก็เนี่ยแหละเอกนิษฐ์ไปอย่างที่บอกว่าสกอร์ซ่าเขาชอบนักเตะที่สามารถแบบลงไปช่วยเกมรับได้แล้วก็มีความสามารถในการ turn บอลจ่ายบอลซึ่งเอกนิษฐ์ก็ไปเข้าตาสกอร์ซ่าแต่แน่นอนไปในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหเจลีกเลกที่2เนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นอย่างมากแล้วก็มันไม่ได้มีฟุตบอลถ้วยลูวันครับรอบแบ่งกลุ่มให้ตัวสำรองได้ลงเล่นแต่เชื่อว่าน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ไปเนี่ยสู้เต็มที่อยู่แล้วนะเจ้าตัวก็ยืนยันชัดเจนว่าอยากจะเล่นฟุตบอลเจลีกแล้วก็เนี่ยถ้าได้ไปปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงแรกอาจจะยากแต่น้องเขาเคยไปฝึกซ้อมมาแล้วเพื่อนๆในทีมรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมมองว่า ถ้าเกิดเขาเรียกความมั่นใจเรียกวิถีฟุตบอลของเขากลับมาได้ 100% เอกนิษฐ์ปัญญาก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นกับอุราวะรอดูนะครับให้กำลังใจกันสุดท้ายการส่งไป ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ทำให้นักเตะไทยพัฒนาอยู่แล้วนะครับคุณก็ดูดิ บรรดานักเตะที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนหน้าเนี่ยสุดท้ายเขาช่วยทีมชาติไทยได้ดีมากเลย พี่เจชนาธิปพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่อุ้มธีรทรพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์สุดท้ายไปแล้วมันได้ประโยชน์ทำให้นักเตะไทยเราเก่งขึ้นเช่นเดียวกับบุ๊กจะเก่งขึ้นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวถ้ามีการ Official อย่างเป็นทางการแล้วก็มาคุยกัน ถึงเรื่องต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาดละเอกนิษฐ์ปัญญาก็จะเป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเอกนิษฐ์แล้วเนี่ยก็มีรายงานนะครับว่าให้จับตาดูดีๆว่าจะมีอีก 1-2 คนน่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลเจลีกเร็วๆนี้พอล่าสุดพิธีครับก็เป็นล่ามของเช็คสุประโชคสารชาตินะได้ออกมาประกาศผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเตรียมหาล่ามมาทำงานที่ญี่ปุ่นเอาแล้วสิครับ พิธีบอกว่า ใครมีทักษะภาษาญี่ปุ่นพร้อมความรู้เรื่องฟุตบอลสะกิดมาได้เลยเขากำลังหากำลังเสริมขอระดับ2คนขึ้นไปแล้วเป็นผู้ชายคนเดียวไม่ไหวแล้วครับขอสัมภาษณ์ด้วยตัวเองก่อนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะใครว่างอยู่ทักมาคุยกับเขาได้เลยแต่ไม่เกี่ยวกับซัปโปโรนะ inbox เฟซมาเลยใครสนใจเอาแล้วครับรอจับตาดูดีๆผมเชื่อมีทางเจลีกก็ต้องการนักเตะไทยไปเพิ่มแน่นอน 1-2 คน เอกนิษฐ์เนี่ยมีโอกาสสูงและส่วนอีกหนึ่งคนก็เฝ้ารอติดตามนะครับส่วนน้องเช็คสุประโชคสารชาติอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ก็กลับมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยแล้วก็เดินทางไปที่ ไต้หวันกับฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวลงอุ่นเครื่องนะครับตอนนี้สถานการณ์น้องเช็คในทีมซัปโปโรเนี่ยดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับในบอลถ้วยก็ได้รับโอกาสเป็นตัวหลักลงไปก็สามารถทำประตูได้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญในฟุตบอลเจลีกที่น้องเช็คเนี่ยโอกาสยังน้อยอยู่แต่ช่วงหลังโอกาสเยอะมากขึ้นจาก 5 นาทีตอนนี้กลายเป็น 15-20 นาทีแล้ว แล้วเกมล่าสุดเนี่ยได้ลงเล่นเต็มๆ 60-70 นาทีแต่ต้องยอมรับฟอร์มการเล่นในนัดเจอซังงันโทสุ สุประโชคไม่พอใจแน่นอนและต้องไปปรับฟอร์มการเล่น ผมคิดว่าสุประโชคต้องสร้างความแตกต่างได้มากกว่านี้นะครับเวลาได้รับโอกาสลงเล่นนะซึ่งผมว่าสุประโชคอ่ะ เขามีของอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าช่วงที่ผ่านมาเขามักจะเป็นโจ๊กเกอร์ลงมาเป็น super sub แต่พอได้รับโอกาสเวลาเยอะๆเนี่ย อาจจะยังไม่ชินแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะชินมากขึ้นเพราะว่าโอกาสของสุประโชคจะมีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับโอกาชิวะเจ็บน่าจะร่วมๆ2เดือนอาโอกิก็เจ็บและสไตล์ของมิชาเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบใช้หน้าเป้า เขาจะใช้พวกตัวรุกเนี่ยไปยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยสุประโชคตอนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นสำรองเบอร์ต้นๆของทีมแล้วและมีรายงานว่าในเกมที่ซัปโปโรจะเจอกับเซเลโซโอซาก้าหลังจากพักเบรกโปรแกรมฟีฟ่าเดย์มีสิทธิ์จะได้เห็นสุประโชคสารชาติออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันเพราะว่าหลังจากจบแมตช์ที่เจอฮ่องกงสุประโชคจะเดินทางกลับญี่ปุ่นทันทีเพื่อไปเตรียมความพร้อมในนัดเจอ เซเลโซเป็นสิ่งที่มิชา request มาเลยบอกจบทีมชาติมาเลยนะเพราะฉะนั้น จะได้เห็นสุประโชคลงสนามได้ต่อเนื่องแน่นอนรอดูนะครับจริงอยู่มันไม่ง่ายหรอกโอ้โหอย่างที่บอกว่าฟุตบอลเจลีกมาตรฐานมันสูงจริงถ้าเกิดเช็คเรียกความมั่นใจกลับมาเป็นเช็คที่ควรจะเป็นเนี่ยลากเลื้อยลากตัดในแล้วยิงเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวโอกาสจะมามากขึ้นตอนนี้โอกาสก็มีแล้วถ้าเกิดจะเป็นตัวจริงอ่ะคือเป็นสำรองเนี่ย ฟอร์มของเช็คโอเคแล้วแต่ถ้าเป็นตัวจริงอ่ะฟอร์มของเช็คในสนามต้องดีกว่านี้และถ้าเขาทำได้เนี่ยโอ้โหก็จะมีสิทธิ์เบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ก็รอดูให้กำลังใจสุประโชคสารชาติการเจ้าตัวก็โฟกัสกับฟุตบอลเต็มที่ทั้งทีมชาติแล้วก็กับซัปโปโรนะครับเขาก็หวังที่จะยึดตัวจริงให้ได้เหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดสามารถยึดเป็นตัวจริงได้โอ้โหความมั่นใจกลับมาชื่อเสียงของสุประโชคก็จะโด่งดังมากขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะก็รอติดตามนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันประมาณนี้นะครับที่สำคัญก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้มน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยนะครับเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300 บาทนำใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่สแน็คคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกัน 200,000 sub เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีของรางวัลมาแจกไม่อั้นเหมือนเดิมฝากด้วยนะครับดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ทั้งเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญาเรื่องของนักเตะที่จะไปเจลีกแล้วก็เรื่องของน้องเช็คสุภโชคสารชาติคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ